ครับก็สวัสดีครับผมยิทไฟนะครับพอดีจะมาแนะนำนะครับพอดี คิดขึ้นมาเป็นเพลงใหม่นะครับชื่อว่าที่สุดของหัวใจเนาะก็ เป็น beat อยู่ที่ประมาณ metronome ประมาณร้อยหกนะครับตรงนี้เนาะก็เป็นเพลงจังหวะกลางๆนะครับตรงนี้เนาะ อยู่ที่คีย์ C นะครับแต่พอดีจะอัด สายสองดันขาดนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับก็ลองเล่นเป็นแบบนี้กันส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปของ power chord เนาะนะครับก็ ไม่ได้ออกไปซื้อฝนตกด้วยนะครับตอนนี้เนาะ ลองดูนะครับนั้นวิธีการคิดนะก็จะมาแนะนำเรื่องการคิดเนาะอยู่ที่ C นะครับ เนาะ นะครับ C นะครับ แต่ถ้าคิดออกมามันจะมีคอร์ด G อยู่ด้วยนะครับใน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 คอร์ดเนาะจะเป็นหนึ่งนะก็จะเป็นตามสเกล แต่ถ้าเอาแบบเต็มๆก็จะเล่นที่โน้ตนี้นะครับ นะครับก็คืออยู่ที่ C เนาะงั้นเดี๋ยวจะมาลองสร้างดูนะครับเป็น riff กีตาร์ intro นะว่าจะแบบไหนดีเนาะ นะครับเริ่มจากที่ G มาครับ ครับ นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเล่นแบบไหนดี น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวลองเล่นตาม metronome กลองดูนะครับ จะเป็นแบบไหนเนาะ มาสร้าง riff กีตาร์ดูก่อนนะครับ อยู่ที่ร้อยหกนะครับเนาะ ก็จะจะประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวลอง นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ พอดี hook นะครับเขียนไว้ก็เคลียร์แล้วตอนนี้เหลือแต่เคลียร์เนื้อเพลงอ่ะ verse นะครับ groove นะครับยังยังยังไม่เคลียร์เท่าไหร่แต่คร่าวๆก็น่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับแต่ถ้า hook ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวจะลองเล่นดูตามก็ได้นะครับ เนาะงั้น intro ก็น่าจะประมาณนี้ก็ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับก็ได้อยู่เนาะ มันวิธีการนะครับก็อยู่ที่โน้ตครับที่ใช้นะครับว่าอยู่ในคอร์ดด้วยนะครับก็คือไล่จาก C มานะครับแล้วก็เป็น F แล้วก็มา A minor นะครับแล้วก็มา G แล้วก็จบที่ F แล้วก็จบที่ G อยู่ประมาณนี้นะครับก็จะวนอยู่ประมาณนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวเรื่อง riff กีตาร์เดี๋ยวก็ยังไม่ได้คิดนะครับว่าในระหว่างเพลงอ่ะจะเป็นแบบไหนอันนี้คือคิดที่ intro ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นโซโล่ต่อนะครับว่าจะเป็นรูปแบบไหนเนาะเพราะว่าดีสายสองขาดนะครับ มันก็เลยไม่ครบเท่าไหร่คร่าวๆก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะนั่นวิธีการคิดในแต่ละเพลงอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้อยู่ในคีย์ C นะครับแต่ก็ไม่ตรงนะครับก็ drop ลงมา E flat นะครับ ลงมาครึ่งเสียง เดี๋ยวค่อยลองคิดอีกทีว่าจะเป็นยังไงเนาะส่วนโซโล่มันไม่ครบองค์นะครับก็เลยไม่รู้เล่นยังไง จะมีใช้ Arpeggio ใช้นะครับ pentatonic เข้ามาเดี๋ยวเข้าอินพไว้แล้วก็ลองดูอีกทีครับก็เบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ